ห่อหมกหอยแมลงภู่ตัวเบสของห่อหมกจะเป็นเนื้อไก่นะคะ เนื่องจากว่าป้าไม่กินปลา ห่อหมกไก่เนื้อเขาจะแน่นกว่าห่อหมกปลาเด้อนำเนื้อไก่มาปั่นให้ละเอียดคลิปนี้ใช้สันในไก่ สูตรอยู่ในแคปชั่น นำวัตถุดิบทุกอย่างที่อยู่ในสูตรของเนื้อห่อหมกเทลงไปในเครื่องปั่นยกเว้นใบมะกรูด ปั่นจนเนียนละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน เทใส่ชามใส่ใบมะกรูดคนให้เข้ากัน นำหอยแมลงภู่มาตัวนี้เป็นแบบแช่แข็งนะคะ ป้าก็จะตั้งทิ้งไว้ให้ละลายก่อน จากนั้นป้ายเนื้อห่อหมกลงไปด้านบน ไม่ใช้หอยแช่แข็งก็ได้นะคะ ซื้อหอยแมลงภู่มานึ่งให้สุก ดึงขนทิ้ง แล้วก็ป้ายเนื้อห่อหมกลงไป วางใบโหระพาเพื่อเพิ่มสีสันเพิ่มความหอมและความสวยงาม นำไปนึ่งบนน้ำเดือดน้ำในซึ้งไม่ต้องเยอะนะ นึ่งไฟกลาง หกถึงแปด นาทีหรือจนกระทั่งสุก การทำกะทิสำหรับราด นำกะทิและแป้งข้าวเจ้ามาคนจนกระทั่งแป้งละลาย นำขึ้นตั้งไฟอ่อน คนจนกระทั่งข้นเดือด เทใส่ชาม คนเป็นระยะระยะจนกระทั่งหายร้อน ตักราดบนห่อหมก โรยใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าเล็กน้อย ไม่ชอบหอยแมลงภู่ก็สามารถนำห่อหมกใส่กระทงนึ่งตามปกติได้ใส่กระทงปรับระยะเวลาที่ใช้นึ่งด้วยเนอะ
ถ้า
ถ้ากระทงใหญ่เนื้อห่อหมกเยอะก็ต้องเพิ่มเวลานึ่ง